ครับ สวัสดีครับ น็อกยกแรกมื้อนี้พามาชมให้สวนครับ สวนของน็อกยกแรก คลิปตลกแน่สลับกับการเฮ็ดสวนไปนะครับ เพราะว่าผมอาชีพหลักผมก็คือเกษตรกร <laughs> ครับมื้อนี้พามาเบิ่งครับ ในสวนเคยเฮ็ดไปหลายคลิปแล้วแล้วมาอัปเดตว่ามีการพัฒนาเป็นจั่งใดแดมาเบิ่งกันครับ มีหยังแดครับทุเรียนก็เริ่มต้นใหญ่แล้วครับกล้วยหอมทองก็ก็มี อันนี้ครับ อันนี้คือมะปรางหวาน อันนี้คือทดลองไปขายแล้ว คือขายบ่ค่อยดีเลยปลูกบ่หลายครับ เอาไว้แค่กินก็พอมะพร้าวมะพร้าวก็ยังบ่ค่อยโตครับ โตช้ามากๆเลย เอ่อส้นหน่อไม้ก็ยังบ่ทันบ่ทันมีหน่ออยู่ตอนนี้ครับบ่ถึงฤดูกาลแต่ก็ยังดีครับ ปีเมื่อกี้เอ่อคือราคายางก็พอมีราคาครับ ผมก็เลยได้เฮ็ดระบบน้ำเอ่อได้ต่อระบบน้ำมาใส่ไอ้ต้นทุเรียนเนาะตอนนี้ครับทุเรียนนี่ตอนนี้เขาเรียกว่ากำลังกำลังเป็นหางหนูนะครับ คือออกดอกแล้วแล้วเขากำลังสิติดลูกครับ ปีนี้ ปีนี้บ่ฮู้จักว่าสิได้สิได้หลายบ่แต่ปีกายนี่ครับ ทั้งสวนได้กินหนึ่งลูก ผลผลิตหนึ่งลูกครับ ปีกายนี่ แต่บ่ได้บ่ได้ถ่ายลง ลูกเดียวเจ็ดกิโลสี่ขีด ว้าว ปีนี้ปีนี้ผมก็ตั้งใจอยู่ว่าอยากให้มีติดลูกหลายๆ นั่นแม่บ้านกำลังถางหญ้าให้ทุเรียน แต่เฮาก็บ่กำจัดหมดครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นฤดูแล้งเฮาต้องให้หญ้ามันคลุมดินไว้แหน่ เพื่อความชุ่มของของผืนดินเฮาแถมแถมอันนี้มะนาวครับ ปลูกไว้ ไม่กี่ต้นครับ แค่กินพอแล้ว เพราะเราไปทดลองขายแล้ว ขายยากอ่าฮะอันนี้เข้ามาในโซนสวนกล้วยนะครับ แต่ก็มีปลูกทุเรียนเอาเอาไว้คือกัน สวนกล้วย อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ว้าวกำลังจะตัดได้แล้ว ใกล้จะตัดได้แล้ว อันนี้เป็นหอมทอง โอ้อยากมืดเนาะ หอมทองพันธุ์แท้ นี่ครับ หอมหวาน อร่อย ปลูกผสมผสานครับ ปลูกไว้ พื้นที่น้อย น้อยเดียว แต่ว่าปลูกปึ๊ด ผลไม้ใดที่มัก นี่ อันนี้ พระบิดา <laughs> อีพอ <laughs> ภาษาอีสาน อีพอ <laughs> พ่อ
เอาไอ้ฮับที่ใส่ขึ้นไปไว้เอาเทียละครึ่ง
ไปเห็นยัง
เอาไปเฮ็ดอ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำเห็ด
เออไว้
เก็บกักน้ำฝน
หมดว่าเก็บกับ
บนภูเขา ว้าว นี่แปดสิบแล้วครับ แต่ดูความแข็งแรง ก็บ่แม่นว่าอยากอันนั้นเด้ครับบ่อยากให้พ่อเฮ็ดดอก แต่ว่า เพิ่นเคยเฮ็ดครับห้ามก็บ่ได้ แล้วเขาหันห้ามห้ามเพิ่นห้ามบ่ได้แน่นอน เพิ่นเคยเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็เฮ็ดอยู่จั่งซั้น เอามาเบิ่งที่นี่มาเบิ่งเงาะครับ กำลัง เป็นลูกเล็กๆครับ กำลังออกใหม่ครับ เงาะ เงาะผมก็ บ่หลายต้นปานใดครับ บ่ค่อยมีอยู่ทั้งเบิดไอ้ห้าต้นครับ แต่ว่าแค่ห้าต้นนี่ก็ คือกินแบบ แค่กิน แล้วก็แจกด้วย ไม่เน้นขาย เน้นกิน และแจก ญาติพี่น้อง เพื่อนบ้าน เพราะว่าพื้นพื้นที่ส่วนมากของผมนะครับ ผมสิปลูก นี่คือรายได้หลักของผมทุกวันนี้ก็คือ ยางพาราครับ ยางพาราเป็น หัวใจหลักเลย คือเลี้ยงชีพทั้งส่งลูกเรียนงวดรถอยู่ตอนนี้ก็คือยางพารา แต่สวนผมสร้างไว้เพื่ออนาคตต่อไปข้างหน้า มันก็บ่หลายหรอกครับไอ้ ไอ้พวกผลไม้นี่แต่ว่าผมเป็นเป็นคนที่ชอบกินอีหยังผมก็ต้องปลูก ปลูกไว้ให้ได้กิน ถึงอีซื้อกินก็ให้ซื้อเขาหน่อยที่สุด ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้ง มังคุด มังคุด โอ้โห ปีนี้ ออกผลปีที่สามแล้ว ปีนี้เป็นเยอะเลยครับ มังคุด กำลัง โอ้โห เป็น กำลังเป็นลูกครับ ลูก ยังยังเล็กอยู่เนี่ย ส่วนมากเขาสิซ่อนอยู่ในใบเขาครับเฮาเบิ่งก็ สิบ่ค่อยเห็นปานใดแต่ผมนับเบิ่งแล้วมัน มันก็เยอะครับ ปีนี้มังคุดเป็นเยอะเลย ผมมีทุเรียนอยู่ห้าสิบต้นครับ แต่ว่าสิพอแค่นั้นทุเรียนติดหมากติดผลยาก ผมสิหันมาปลูกมังคุดให้หลายกว่าครับ การดูแลรักษาก็ง่ายกว่ากัน ผมก็ปลูกแบบผสมผสานแหละครับนี่มังคุดก็ยังอยู่ใกล้กับกล้วยหอมทองนี่ อันนี้เป็นต้นทดลองปลูกครับเลยมีต้นใหญ่อยู่ต้นเดียว เพราะว่าไม่รู้จักว่าพื้นที่ทางจังหวัดเลยจะปลูกมังคุดแล้วได้ผลหรือเปล่า ผมเลยทดลองปลูก อันนี้คือที่ปลูกใหม่ครับ ปลูกใหม่อยู่กับประมาณสามสิบสี่สิบต้นครับ แต่เมื่อผมได้ลงมือปลูกทดลองปลูกแล้วเห็นผลผลิตแล้ว ผมก็เลยสิเริ่มขยายครับ ตอนนี้เริ่มขยายสวน ก็เลยปีกายนี่ลงทุนกับระบบน้ำไปนี่สามหมื่นกว่าเกือบสี่หมื่นครับโอ้เฮ็ดน้ำไว้สูงๆ คือสิปั๊มน้ำขึ้นมาเฉพาะไอ้จากจากสระครับสระสระน้ำของผมมันจะพิเศษหน่อยครับ มันจะอยู่บนภูเขาก็เฮาปั๊มน้ำใส่แท้งน้ำแล้วเฮาก็ปล่อยลงไป น้ำมันก็ไหลลงที่ต่ำไป โอเคครับ คลิปนี้ก็คือพามาเลาะหัวเลาะสวนมาเบิงพัฒนาการของสวนของน็อคยกแรกครับว่าเป็นไปแบบใด คือถ้าเคยเบิงคลิปผมมาตั้งแต่คลิปแรกๆตั้งแต่หลายปีก็คือเราเห็นว่ามีต้นทุเรียนต้นหยังยังน้อยๆครับ ตอนนี้ก็คือเริ่มได้ผลผลิตแล้วครับ ครับ ถ้ามักก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ มักแท้ๆ ซับสไครบ์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับแชม